โห เจ๊ไฝ นี่อย่างวะเนี่ย ทำไมหมูมันได้น้อยขนาดเนี้ย น้อยลงทุกวันน้อยลงเรื่อยๆว้ายตายแล้ว ทำไมถุงน้ำจิ้มมันเล็กๆอ่ะ แบบนี้ฉันจะไปอิ่มได้ไงเจ๊
โอ๊ยเธอจะโวยวายอะไรนักหนา ก็ข้าวของสมัยนี้มันแพงจะตาย ให้เจ๊ให้เยอะแบบเมื่อก่อนอะร้านเจ๊ก็เจ๊งพอดีนะสิ
งั้นฉันขอน้ำจิ้มเพิ่มนะเจ๊ ฉันจะเอาไปจิ้มกับข้าวเหนียว ขออีกถุงแล้วกัน
เอาไปตั้ง3 ถุง ร้านฉันเจ๊งพอดี
เอาหมูปิ้ง4ไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ
ได้จ้ะรอแป๊บนึงนะ4 ไม้เนาะ จ้า25 บาทราคาเดิมจ้ะ
นี่ครับ
ขอบใจจ้ะ ประเดี๋ยวพ่อหนุ่มเดี๋ยววันนี้เจ๊แถมให้2 ไม้ละกัน นี่จ้า
ขอบคุณมากเลยนะครับเจ๊
จ้ะ
โปรเจกต์เนี้ยผมว่าถ้าเกิดคุณตังเนี่ยเซ็นสัญญากับทางเราเนี่ยสิ่งที่คุณตังจะได้รับ ใครแกมานั่งเกะกะขวางทางเข้าออกแบบนี้เนี่ย
ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ
พ่อแม่ไม่สั่งสอน ข้าวเต็มปากใครให้พูด ไม่มีมารยาท แล้วแกก็ไม่ควรมานั่งขวางทางเข้าออกแบบนี้คนก็เดินไปเดินมาจะหกล้มได้ เข้าใจไหม มองอะไรไม่ทราบ ทำไม อยากมีปัญหาเหรอ เป็นไงนักบอลเก่า
คุณจ๊ะ อย่าถือสาน้องเขาเลยนะน้องเขาเพิ่งมาทำงานใหม่น่ะไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว
คุณจ๊ะ รู้ได้ไงว่าแม่ผมชื่อจ๊ะนี่คุณล้อชื่อแม่ผมเหรอ เดี๋ยว ให้ผู้หญิงมาปกป้องเหรอ น่าสมเพช ป้า นี่ไม่ใช่เรื่องของป้ามาทางไหนไปทางนั้นเลยนะ บอกว่ามาทางไหนไปทางนั้นไง
จ้ะลุง
อะลุงเดี๋ยวรู้ชื่อแม่นะ
ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
ขอโทษแล้วมันหายไหมฮะไอ้ยาม
พอเถอะคุณอาร์ต นี่ครับ หมูปิ้งสกปรกหมดแล้ว ผมว่าคุณกินไม่ได้แล้วแหละครับ เอางี้แล้วกัน เอาไปซื้อข้าวกินนะครับ
ผมรับเงินคุณไว้ไม่ได้หรอกนะครับ หมูปิ้งของผมมันแค่25 บาทเองครับ
รับไปเถอะครับเอาไปกินข้าวนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับ
รู้ได้ไงว่าหมูสกปรกหมูอยู่ในถุง แกนี่มันหน้าด้านนะ กล้าดียังไงรับเงินคุณตัง คนอย่างแกไม่คู่ควรกับเงินเยอะขนาดนี้หรอก เอาไป1,000พอ หน้าด้านอ๋อป้าคนนั้นน่ะแม่แกดิฮะแม่งใช่ไหม แกสองคนนี่มันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะเหมือนกันจริงๆ คนหนึ่งก็แม่ค้าขายของข้างถนน อีกคนก็ยามกระจอกรปภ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  แกสองคนนี่น่าจับมือกันนะแล้วกลับบ้านนอกไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกพืชผักสวนครัวปลูกมันปลูกถั่วไอ้กิ้งกือไอ้ไส้เดือนไอ้สัตว์ชั้นต่ำ
อ่ะเอานี้ไปกิน อย่าไปสนใจคำพูดเขาเลยนะ แค่เรารู้ตัวเราเองว่าเราเป็นแบบไหนอ่ะก็พอแล้ว ส่วนใครจะพูดอะไรอ่ะก็ช่างเขาเถอะ
ขอบคุณมากนะครับเจ๊
คุณตังครับคุณตังเดี๋ยวครับคุณตัง นี่ครับเอกสารสัญญา ที่เราคุยกันเมื่อกี้ คุณตังอยากจะเซ็นเลยไหมครับอ๋อผมเอาเงินจากไอ้ยามนั้นมาคืนคุณตังด้วยครับ คุณตังจะ
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ
นี่คุณผลักผมทำไมเนี่ย
ผมผลักคุณทำไมเหรอครับ ยามคนเมื่อกี้เขาน่าสงสารแค่ไหนคุณรู้ไหม อีกอย่างอ่ะคุณเดินสะดุดเขาเองแท้ๆขอโทษเขาสักคำก็ไม่มียังจะไปแกล้งเขาอีกอ่ะ ผมถามคุณจริงๆเหอะจิตใจคุณทำด้วยอะไรยังมีความเป็นคนอยู่ไหมอ่ะ
ก็แค่ยามกระจอกกระจอกคนหนึ่ง คุณผลักผมเพราะไอ้ยามกระจอกเนี่ยนะคุณคิดว่ามันคุ้มแล้วเหรอ
ถ้าคุณไม่สำนึกตัวเองอ่ะงั้นผมขอตัวแล้วกันครับ
งั้นผมจะไม่เซ็นสัญญานี่
ผมจะบอกอะไรคุณให้นะครับ อาชีพเนี่ยไม่เคยจะแบ่งชนชั้นหรอกครับ มีแต่คนนี่แหละที่วัดคุณค่าของคนอื่นด้วยอาชีพที่ทำ เกิดมาเป็นคนนะครับต้องเคารพและให้เกียรติของคนอื่นด้วยผมว่าทางที่ดีอ่ะคุณไปขอโทษเขาดีกว่านะครับ
คุณพูดมากจังอะก็แค่ยามกระจอกคนหนึ่งทำไมผมต้องลดตัวไปขอโทษมันด้วยมันนะฮะที่ต้องขอโทษผม
เขาไม่สมควรจะได้รับคำขอโทษอย่างนั้นเหรอครับคุณคิดว่าคุณเป็นใครสูงส่งมาจากไหนอะ ยังไงซะ ถ้าคุณไม่ขอโทษเขาภายในวันนี้ เอกสารใบนี้ถือว่าเป็นโมฆะแล้วกันครับ
เฮ้ยคุณ คุณตัง คุณทำอะไรคุณไว้หน้าผมบ้าง แค่รปภคนเดียวต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
คุณก็ไปขอโทษรปภคนนั้นก่อนสิ
ได้ งั้นเอางี้ถ้าทุกคนในที่นี้ เห็นด้วยกับความคิดของคุณ ผมจะไปคุกเข่าและกราบขอโทษไอ้รปภนั่นเลย แต่ถ้าทุกคนในที่นี้ ไม่เห็นด้วยกับคุณ คุณต้องเซ็นสัญญากับผม และจ่ายค่าชดเชยให้ผม2 เท่า ตกลงไหมครับ
เอางั้นก็ได้ครับ ว่ายังไงกันล่ะครับทุกคน
ฉันเห็นด้วยค่ะ
เฮ้ย
ฉันก็เห็นด้วยค่ะ
เฮ้ย
ฉันก็เห็นด้วยค่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ
โอ้
ทำตามที่พูดด้วยนะครับ ผมจะบอกอะไรให้ การเคารพและให้เกียรติผู้อื่นมันก็เหมือนการเคารพและให้เกียรติตัวเอง คนที่ไม่เคารพผู้อื่นแบบคุณ ไม่มีใครเขาอยากร่วมงานด้วยหรอกครับ ฝากไว้ให้คิด
ตบมืออะไรกันหยุด บอกให้หยุด ตอบไปเลยตอบไปเลยอย่าหยุดหยุดทำไมเล่าตอบแน่